วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะกูด 3 วัน 2 คืน โดยเราพัก 2 ที่นะที่ Hideout แล้วก็ที่ Rest Sea Resort บรรยากาศแต่ละที่อาหารรวมทั้งการบริการเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาบอกให้หมดเลยนะอ๋อแล้วก็มอเตอร์ไซค์จำเป็นจะต้องเช่าไหม เดี๋ยวท้ายคลิปเรามาบอกนะ สำหรับเรือที่จะข้ามไปเกาะกูด เราจองกับทางบุญสิรินะทั้งขาไปแล้วก็ขากลับเลย รวมถึงที่จอดรถด้วย เราจองผ่านทาง Facebook ของทางบุญสิริ เราจะต้องนำรถมาจอดไว้ที่ออฟฟิศของเขานะ แล้วก็มาแลกตั๋วเรือที่นี่ หลังจากนั้น ประมาณ 20 นาทีก่อนที่เรือจะออกอ่ะ เขาจะพาเรานั่งรถคล้ายๆรถพวกรถรางอ่ะ ไปที่ท่าเรืออีกที เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเผื่อเวลาในการเดินทางนิดนึงนะ เพราะว่าเราไม่ได้ขับรถไปจอดที่ท่าเรือแล้วก็ขึ้นเรือเลย เราจะต้องจอดไว้ที่ออฟฟิศของบริษัทเรืออีกทีนึง อันนี้ก็คือเรานั่งรอรถที่จะมารับไปขึ้นเรือนะ แล้วก็ใครที่กลัวว่าจะเมาเรือหรือว่าเมารถ ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าที่ออฟฟิศของเขาก็จะมีพวกยาแก้เมาเรือขายรวมถึงมีพวกกาแฟขนมขายด้วยค่ะ แล้วก็ถึงเวลาเรือออกแล้ว อันนี้เราไปรอบ 10:45 นะ ก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง จะบอกว่าคือไม่เมาเรือเลยทุกคน เรือนิ่งมาก เพราะว่าเรือค่อนข้างลำใหญ่เลย แล้วก็หลับสบายมาก และในที่สุดเราก็มาถึงเกาะกูดแล้ว จะบอกว่าน้ำสีฟ้าแล้วก็ใสมาก พอเราลงเรือเสร็จเราก็ต้องนั่งรถ2แถวต่อไปยังที่พักนะคะ โดยที่แรกที่เราพักวันนี้ก็คือ Hideout เกาะกูด จะบอกว่าการนั่งรถ2แถวมันใช้เวลานานพอสมควรนะทุกคน แล้วก็เส้นทางค่อนข้างที่จะแบบโค้งซ้ายโค้งขวาแล้วก็ขึ้นเนินลงเนิน ถ้าใครที่แบบมึนหัวง่ายอย่างเงี้ยเราก็แนะนำให้กินยาแก้เมามาก่อนจะดีมากนะทุกคน อันนี้เราก็มาถึง Hideout เกาะกูดแล้ว เราก็จะได้ welcome drink เป็นน้ำสับปะรด แล้วก็เราก็จะมาเช็คอินกันนะคะ ก็จริงๆเวลาเช็คอินที่เขาเขียนไว้ก็คือบ่าย 2แต่ว่าถ้าเรามาถึงก่อนประมาณบ่ายโมงแล้วก็ห้องถ้าเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเข้าห้องได้เลย อันนี้ก็ในขณะที่เรารอคุณเขาเช็คอินแล้วก็กินน้ำสับปะรดชื่นใจ และห้องพักของเราวันนี้ก็คือห้องพักแบบ Beachfront Villa นะ อันนี้เราจองกับ แอป Agoda มานะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องพักของเรานะคะ ก็สไตล์ห้องพักก็จะออกแนว clean clean minimal minimal หน่อยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวสลับกับสีของ ไม้นะคะ และส่วนนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็ จะบอกว่าที่นี่ฝักบัวน้ำไหลไม่ค่อยแรงมากนะทุกคน สำหรับผู้หญิงที่แบบเราต้องสระผมอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึง และนี่ก็คือวิวหน้าห้องของเรานะคะ ก็จะเห็นทะเลแบบนี้เลย สวยมาก บรรยากาศดีมาก แต่ด้วยความที่มันติดทะเลอะเนาะ เวลาคนเดินผ่านไปผ่านมา เขาก็อาจจะเห็นเรา แล้วก็อาจจะต้องปิดม่านนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวเราขอเติมพลังด้วยข้าวเที่ยงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมกัน สำหรับข้าวเที่ยงวันนี้เราก็กินที่ Hideout เลยนะคะ เขาก็จะมีห้องอาหาร ส่วนวันนี้เราก็จะกินเป็นผัดไทยนะ หน้าตามันอาจจะดูจืดๆนะ แต่ว่ารสชาติมันก็อร่อยดีนะคะ อ๋อ แล้วก็อาหารที่นี่ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 200-300 ต่อจานนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่โรงแรมนะคะ ก็จะมีห้องอาหารแล้วก็มีสระว่ายน้ำ ส่วนโซนนี้จะเป็นเหมือนโซนดินเนอร์ตอนกลางคืนนะ ถ้าใครอยากจะนั่งโซนนี้ก็แนะนำให้จองไว้ก่อนนะคะ ตอนกลางคืน แล้วก็มีบาร์สำหรับพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค็อกเทลอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่นี่เขาจะมีบริการเรือคายักแล้วก็พวก SUP board อะไรอย่างนี้ให้ใช้ฟรีเลยนะคะ แต่เราแนะนำว่าตัว SUP board ไม่น่าเหมาะกับที่นี่ เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างคลื่นแรง แล้วก็เป็นหาดที่แบบไม่ได้ยาวมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีหินเยอะ คือเป็นหาดที่มีโขดหินค่อนข้างเยอะ ถ้าจะพายแนะนำให้พายคายักมากกว่า แล้วก็ในช่วงเย็นน่ะน้ำมันจะลงอาจจะพายยากนิดนึง เพราะว่าอาจจะชนหินได้ก็แนะนำให้พายตอนเช้าตอนที่น้ำขึ้นจะดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราไม่ได้เช่ามอเตอร์ไซค์ที่จะออกไปเที่ยวข้างนอก แต่ว่าเราไปสอบถามกับพนักงานที่โรงแรมมา เขาบอกว่าข้างๆโรงแรมจะมีหาดหาดหนึ่งชื่อว่าหาดคลองหิน ซึ่งเป็นหาดที่ยาวแล้วก็สวยมาก เรากับแฟนก็เลยเลือกที่จะเดินไป หาดคลองหิน เพราะว่าอยู่ติดกับไฮเอาท์ไม่เกินประมาณ 200 เมตรก็ถึงแล้วทุกคนก็ วันนี้เราก็เลยไม่ได้เช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ และนี่ก็คือหาดคลองหิน คือสวยมากทุกคน คือแบบไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้อ่ะ เป็นหาดที่แบบค่อนข้างยาวเลย แล้วก็น้ำใส น้ำทะเลก็คือสีฟ้า นึกว่าอยู่แบบพีพีกระบี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนไม่ค่อยเยอะมาก ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติ จะบอกว่าสวยมาก สวยมากจริงๆทุกคน อย่าลืมมานะ
I know you told your friend you're not okay.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
ส่วนอาหารเย็นวันนี้เราก็สั่งกับทางที่โรงแรมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หลังจากกินอาหารเย็นเสร็จเราก็มานั่งจิบค็อกเทลชิลๆที่บาร์นะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนที่ไฮเอาท์ก็จะประมาณนี้ เราสั่งค็อกเทลอะไรก็ไม่รู้อะเราจำชื่อไม่ได้ละ แต่รสชาติมันเหมือนแบบลูกอมฮอนรสน้ำผึ้งมะนาวอะ บรรยากาศตอนเย็นที่นี่คือแบบลมเย็นแล้วก็ชิลมาก สวัสดีตอนเช้าที่ไฮเอาท์เกาะกูดทุกคน เมื่อคืนฝนตกหนักมาก แล้วก็ตอนเช้ามันก็จะแบบขมุกขมัวนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปกินอาหารเช้า เสร็จแล้ววันนี้เราก็จะมีไปพักอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือที่ Rest Sea Resort อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าที่ Hideout นะคะ ก็จะเป็น breakfast ทั่วไปเลย พวกแฮมไส้กรอกไข่ข้าวต้มขนมปังผลไม้ก็ตามปกติทั่วไปเลย เดี๋ยวสักประมาณเที่ยงทางเรสซีเขาก็จะมีรถสองแถวมารับเรานะคะ ก่อนจะไปจากไฮเอาท์เราก็อยากจะมาป้ายยามุมถ่ายรูปนะคะ ก็คือมุมที่เป็นซุ้มที่นั่งหน้าที่พักของเรานะคะ ก็คือมุมนี้ คือถ่ายรูปออกมาแล้วแบบแสงดีมากสวยมาก แล้วเราก็มาถึงอีกที่พักที่หนึ่งของเราในวันนี้นะคะ ก็คือที่ Rest Sea Resort แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ตามธรรมเนียมเราก็จะได้ Welcome Drink นะคะ ก็จะเป็นประมาณว่าน้ำอัญชันมะนาวใบเตยอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนห้องพักที่นี่ก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราไม่ได้ห้องที่อยู่ติดหน้า beach แล้วนะคะ ก็จะเป็นห้องแบบ standard ธรรมดาก็แต่ที่นี่เขาจะแบ่งบ้านหรือแบ่งห้องออกเป็นวิลล่าใครวิลล่ามันเลยนะคะ คือมีรั้วมีอะไรแบบแบ่งกันชัดเจนคือเป็นส่วนตัวมากๆ ก็เดี๋ยวเช็คอินแล้วนะคะ เราก็จะไปกินข้าวเที่ยงกัน วันนี้เราจองรถมอเตอร์ไซค์กับทางเรสซีรีสอร์ทเลยนะคะ เขาก็จะมีบริการให้เช่ามอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ร้านที่มีชื่อว่านุชชี่นะคะ ก็เป็นร้านที่หลายๆคนแนะนำมา เราก็มาถึงนุชชี่ซีฟู้ดแล้วก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์จากเรสซีรีสอร์ทมาถึงที่นี่ก็ประมาณ 4 กิโลกว่าใช้เวลาประมาณ 10 กว่านาที คือถ้าใครขับมอเตอร์ไซค์ไม่เก่งหรือว่าไม่คุ้นชินกับมอเตอร์ไซค์อ่ะทุกคนอยากจะบอกว่าเส้นทางที่นี่ค่อนข้างที่จะขับยากนิดนึงนะ เพราะว่า เนินอ่ะมันแบบสูงนิดนึงแล้วก็ทางคดเคี้ยว ถ้าใครขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เก่งจริงๆอ่ะก็ จริงๆกินข้าวที่รีสอร์ทก็ได้นะทุกคนคือมันค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรเลย แต่ถ้าถามว่าอาหารที่นี่รสชาติเป็นยังไงเราก็จะบอกว่าก็อร่อยนะคะ ก็อยู่ในระดับที่ดีเลย แล้วก็ ราคาไม่แพงมาก แต่ถามว่า เราจำเป็นจะต้องมาไหม คือถ้ามาเกาะกูดแล้วต้องมาร้านนี้ไหมก็จริงๆมาก็ได้หรือไม่มาก็ได้นะ มันไม่ได้ขนาดนั้น ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เก่งก็อยู่ที่รีสอร์ทเถอะ พอกินข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ เราก็แว้นกลับมาที่รีสอร์ทก็มานั่งตรงชายหาดข้างหน้ารีสอร์ท อยากจะบอกว่าแบบ feeling ดีมาก มานั่งดูชายหาด แล้วก็นั่งดูพวกเด็กๆลูกฝรั่งเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือเราแบบนั่งตากลมทะเลไม่เหนียวเลย แล้วก็แบบเย็นมาก จะบอกว่าเราอะคือเผลอหลับไปเลย เพราะว่าลมมันเย็นสบายมาก แล้วก็ทุกคนระวังนะ ถ้าเกิดแบบว่านั่งแบบอยู่ตรงแบบแถวแถวชายหาดอะมันจะชอบมีพวกแมลงอะไรอย่างเงี้ย ระวังแมลงกัด ของเราอะเหมือนโดนลิ้นทะเลกัดอะผ่านไปสัปดาห์นึงอะมันยังไม่หายเป็นตุ่มเลยอะแล้วมันคันมาก ที่เรสซีรีสอร์ทเขาจะมีส่วนที่ติดกับป่าชายเลนนะคะ มันก็จะเป็นคลองเล็กๆ ให้เราพายพวกคายักพาย SUP board ได้ น้ำคือนิ่งมาก พายแบบชิลเลย คุณแฟนเขาก็คือพายแบบชิลมาก แต่ดูตอนที่ฉันพายสิ โอ๊ย ตุปะตุเป๋มาก พาย SUP board เสร็จแล้วก็มาพายคายักต่อนะคะ อันนี้ก็คือพายคายักเข้าไปในคลองที่เป็นป่าชายเลนที่ ติดกับรีสอร์ทเลย ส่วนมื้ออาหารเย็นเราก็สั่งกับทางห้องอาหารที่เรสซีเลยนะคะ เราไม่ได้ออกไปกินข้างนอก อยากจะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมากนะคะ อร่อยกว่าที่คาดไว้เยอะเลย แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีพวกบาร์เครื่องดื่มด้วยนะคะ ก็สามารถสั่งค็อกเทลสั่งไวน์อะไรอย่างนี้ไปกินตรงแบบ ริมสระน้ำหรือว่าริมทะเลได้เลย Morning ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะที่ Rest Sea Resort อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าของเรานะคะ หลังจากกินอาหารเช้าเสร็จเราก็จะไปคาเฟ่ซึ่งคาเฟ่ก็อยู่ติดกับที่ Red Sea เลย แล้วก็จะเดินไปนะคะ ใกล้มากประมาณ100 เมตรได้ เดินผ่านหน้าชายหาดไปเลยนะ คาเฟ่นี้มีชื่อว่า See Through Beach Club นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมุมทำคอนเทนต์ของร้านเขานะคะ ก็จะเป็นเหมือนประตูทะลุมิติ แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องเช็คเอาท์กลับแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวทางเรือบุญสิริที่เราจองไว้เนาะเขาก็จะมารับเราที่ Rest Sea Resort เลย เวลาประมาณ 10 โมงครึ่งเพื่อที่จะไปขึ้นเรือรอบเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่าที่ Hideout กับที่ Rest Sea ที่ไหนอะไรดีกว่ายังไง แล้วก็เราชอบที่ไหนมากกว่าเนาะ สำหรับที่ Hideout Koh Kood นะคะ สิ่งที่เราชอบของที่นี่ก็คือ 1 คืออยู่ใกล้กับท่าเรือมากกว่า เราเดินทางจากท่าเรือที่เรือจอดนะคะ มาถึงที่นี่ก็ไม่ได้ใช้เวลานานมาก เพราะว่าการนั่งรถสองแถวเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเวียนหัวพอสมควรเลยสำหรับเรา แล้วก็ในส่วนของห้องพักนะคะ เราจะชอบที่ Hideout มากกว่า เพราะว่าที่ Hideout จะ ตกแต่งสไตล์ไปในแนวมินิมอลแล้วก็ ดูclean clean มากกว่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบที่ Hideout นะคะ ก็คือที่นี่พนักงานโรงแรมค่อนข้างที่จะมีจำนวนที่เยอะพอสมควร แล้วก็การบริการทั่วถึงค่ะ เพราะว่า เขาค่อนข้างมีพนักงานเยอะเนาะเวลาเราสอบถามอะไรเราเดินไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยแนะนำเราตลอดเลย ในส่วนของ Rest Sea Resort นะคะ ที่นี่เราจะชอบบรรยากาศโดยรวมมากกว่า เพราะว่าที่นี่มีหาดค่อนข้างที่จะยาว แล้วก็สามารถเดินหน้าหาดไปถึงคาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆกันได้เลย แล้วก็ตรงชายหาดก็จะมีเหมือน ทรายหาดทรายอะไรอย่างเงี้ยให้เราเดินเล่นได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทะเลเขาจะติดกับตัวที่เป็นเหมือนป่าชายเลนเป็นคลองเนาะเหมือนเป็น ตัวเชื่อมต่อระหว่างน้ำเค็มกับน้ำจืดอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วมันตรงนั้นน่ะน้ำมันจะค่อนข้างนิ่งแล้วก็ใส เราสามารถพายคายักหรือว่าพาย SUP board อะไรอย่างเงี้ยได้ง่าย ๆเลย จะไม่เหมือนกับไฮเอาท์เนาะที่ไฮเอาท์เขาจะไม่ค่อยมีหาดยาวเท่าไหร่ ถ้าจะไปหาดยาวต้องไปอีกที่หนึ่งที่อยู่ติดกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรเซียค่ะ ตรงที่นั่งเขามันจะมีต้นไม้ใหญ่แล้วมันค่อนข้างร่มรื่น มันทำให้อากาศเย็นสบายเราก็เลยแบบรู้สึกว่าที่นี่รู้สึกชิลรู้สึกแบบ เย็นมากกว่าก็เลยชอบมากกว่า แล้วก็ อาหารที่นี่ก็อร่อยนะคะ เรารู้สึกว่าเราชอบอาหารที่เรสซีมากกว่าค่ะ ส่วนใครที่อยากมาเกาะกูดนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะย้ายโรงแรมเหมือนเราเนาะ เราว่าพักที่เดียวไปเลยก็ดี แล้วก็สะดวกมากกว่านะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเหมือนแพ็คกระเป๋า แล้วก็ต้องเดินทางจากสถานที่หนึ่งไปยังสถานที่หนึ่งมันก็ใช้เวลาพอสมควรเลย แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ก็คือเหมือนแบบอยากนอนหลายๆที่ก็อาจจะพักหลายๆโรงแรมหรือว่าเปลี่ยนโรงแรมเหมือนเราก็ได้นะคะ ส่วนมอเตอร์ไซค์ ที่นี่ทางค่อนข้างโหดพอสมควรนะสำหรับเรา ถ้าใครขี่มอเตอร์ไซค์ไม่คล่อง เราแนะนำว่า ไม่เช่าดีกว่า แล้วก็อาจจะถ้าอยากไปที่ไหนอยากไปเที่ยวที่สถานที่ข้างนอกอะค่ะ มันก็จะมีรถสองแถวให้เช่าได้เนาะ ก็ลองคุยราคากับเขาดู เพราะว่า เส้นทางที่นี่ค่อนข้างเล็ก และ เป็นเนินค่อนข้างสูง แล้วรถส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันน่ะ ที่เนี่ยมันก็จะเป็นรถสองแถวที่ใช้รับส่งผู้โดยสารเนาะ แล้วเขาขับค่อนข้างเร็วมาก มันก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะ ส่วน ใครที่อยากไปเที่ยวพวกน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย ช่วงที่เรามามันเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ เป็นช่วงกุมภา เขาบอกว่าน้ำมันน้อยแล้วน้ำมันแห้ง ก็ไม่ไปน้ำตกก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยเราก็เลยไม่ได้ขี่มอไซค์ไปน้ำตกนะคะ เราก็ขี่มอไซค์ไปแค่ที่ร้านอาหารที่เราอยากไปกินนะคะ ซึ่งจริงๆกินข้าวที่โรงแรมก็ได้ แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับโรงแรมหรือว่าไปเล่นน้ำหรือว่าทำกิจกรรมของโรงแรมก็ได้นะคะ แล้วว่าจริงๆมอเตอร์ไซค์ไม่จำเป็นที่จะต้องเช่าก็ได้ค่ะ อันนี้ส่วนตัวเรานะ สรุปสุดท้ายนะคะสำหรับเกาะกูด ส่วนตัวเราถามว่าชอบไหมเราตอบว่าชอบ ถ้าให้กลับมาอีกกลับมาไหม ก็อยากกลับมาอีกนะคะ เพราะว่า บรรยากาศดีอาหารอร่อย แล้วก็น้ำใส แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย